ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันก็จะมาดูไพ่นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำแต่ก่อนอื่นนันจะต้องบอกก่อนนะคะว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe นะคะ ให้กับช่องของแนนนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะคลิปนี้นะคะเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณนะคะ ถ้าส่วนไหนนะคะไม่ใช่ของคุณนะคะ ก็ขอให้โยนทิ้งไปเนาะเพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งถ้าพร้อมแล้วนะคะ คลิปนี้มีเอ่อเงื่อนไขนะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะ ดูได้นะคะ วันนี้เปิดนะคะ แล้วก็มีผลหนึ่งเดือนหลังจากที่คุณเข้ามาดู ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูตอนไหนเดือนไหนปีไหนนะคะก็คือหนึ่งเดือน นับจากวันที่คุณเข้ามาดูนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็ทุกๆสถานะเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะชาวธาตุน้ำเนาะ Instinct นะคะ Knight of Wands นะคะ Nine of Cups นะคะ Six of Pentacles นะคะ Ten of Cups Reverse นะคะ Three of Cups นะคะแล้วก็ เอ่ออันนี้ Justice นะคะแล้วก็ Eight of Cups Reverse นะคะแล้วก็ Queen of Pentacles Reverse นะคะแล้วก็ The Fool ไพ่ทั้งหมดนะคะถูกสับแล้วก็เปิดไว้หมดแล้วโอเคนะคะดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Energy เป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งเจอกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เร่งรีบรีบร้อนเร่งรัดนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เจอแบบกระทันหันน่ะมีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายให้เขามากกว่านะคะหรือว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายให้คุณมากกว่าอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความสุขมีความรู้สึกว่าแบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคะเพราะ Nine of Cups ออกมาบอกว่าเออเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ กระลิ้มกระเหลี่ยยังแบบ ยังเป็นอะไรที่เหมือนแบบ ถูกใจชอบใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ของคนโสดที่เจอคนที่ใช่นะแล้วก็แบบแอบชอบแอบคุยแอบทำอะไรดีๆให้กันนะแล้วก็มีความสุขเวลาที่ได้เห็นกันละกันนะคะมันเป็น energy แบบนี้นะแล้วก็เหมือนแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าคนนี้ใช่อ่ะแต่อยู่มาตั้งนานนะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะกับคนคนนี้รู้สึกว่ามันใช่นะไพ่ instinct ก็ขึ้นมาบอกนะคะว่าสัญชาตญาณนะมันเป็นสัญชาตญาณส่วนลึกนะคะเวลาคุณเจอคนที่ใช่อ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละ เนาะคนที่ใช่มีหลายรูปแบบนะคะมีทั้งคู่บุญคู่บารมีนะคะคู่เวรคู่กรรมนะคะแล้วก็เป็นคู่ที่เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาเพื่อ ที่จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ออกไปนะคะอาจจะหรือว่าเข้ามาแล้วก็จะอยู่ในชีวิตกันและกันตลอดไปอย่างนี้นะคะมันก็แล้วแต่ เนาะมันจะเป็นมันจะเป็นสัญชาตญาณนะคะนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของคุณนะส่วนในสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำที่มีคู่แบบเป็นสามีภรรยาแล้วนะมันแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอืมยังไงอะ คุณจะต้องปกป้องความสัมพันธ์ไว้อะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรักอยู่ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันแบบ มันใช่แต่ในบางครั้งคุณรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมือนครอบครัวนะมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนกับคนในครอบครัว นะคะในที่นี้นะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมันอาจจะมีมือที่สามเข้ามาหาคุณ ที่เมื่อกี้ที่อ่านไปนะคะมันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกของคุณกับมือที่สามที่เข้ามาคุณรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ใช่มีความสุขแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบ เขาให้เราได้มากกว่าคนในครอบครัว แต่ว่ามันยังไม่ใช่ครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่คุณมีกับมือที่สามถ้าเกิดว่าคุณมีคนของคุณแล้วนะคะหรือว่า ถ้าเกิดว่าแบบ เป็นความสัมพันธ์แบบมีครอบครัวแล้วคุณเป็นคนที่แบบ มีแค่เขาแค่คนเดียวนะคะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ดีนะแล้วก็เป็นคนที่ใช่อ่ะเป็นคนที่แบบ ไม่บกพร่องในหน้าที่ เอ่อภรรยาหรือว่าหน้าที่ของสามีอ่ะเป็นคนที่ไม่บกพร่องในหน้าที่แล้วก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะ ลุกลี้ลุกลนอยู่ไม่สุขเนาะ ใช่แบบอยู่นิ่งไม่ได้อยู่นิ่งไม่เป็นนะคะแล้วเป็นอารมณ์ความสัมพันธ์ที่ มีการที่จะต้องคิดมากนะมันมีมันมันเป็นอะไรที่คิดมากอยู่มากๆเพราะว่ามันมีอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเข้ามาเกี่ยวด้วยแหละมันก็เลยทำให้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข นะคะมันไม่มีความสุขอยู่ตรงนี้นะบางคนนะเพราะว่า มันอยากจะจบความสัมพันธ์แต่มันตัดสินใจไม่ได้นะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมานะ อยากจะแบบจบอะอยากจะเลือกสักทางนึงแต่ก็เลือกไม่ได้ แต่บางคนเลือกได้แล้วนะคะคุณเลือกที่จะมีความสุขกับตัวจริงของคุณคนคุณเลือกที่จะมีความสุขกับคนที่ใช่นะแต่ว่าก็ยังอยากจะเป็นอิสระอยู่นะบางคนนะคะคนโสด อันนี้อ่านหลาย energy นะคะเพราะว่าทุกคนเข้ามานะกรรมไม่เหมือนกันนะคะการกระทำไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็อ่านตาม energy ที่ได้รับมานะ อ๋อแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะที่มันเป็นความรักของคนโสดนะ มันก็เป็นความรักที่ดีอยู่นะ ใช่ถ้าเกิดว่าคุณโสดแล้วเขาก็โสดด้วยมันเป็นความรักที่ดีค่ะมันเป็นความรักที่ดีมันเป็นความรักที่แบบ ใช่อะแต่ถ้าเกิดว่าในฐานะของคนที่มีคู่แล้วอะความสัมพันธ์ของบางคู่อาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์เรื่อยๆอะที่แบบ ที่มันมันเป็นอิสระต่อกันเรื่อยๆต่างคนต่างอยู่หรือว่าอาจจะแบบแยกกันอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่เลิกกัน นะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหานะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะ King of Pentacles นะคะ Eight of Swords แล้วก็ High Priestess ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทางออกอะคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะสำหรับอุ้ยขอโทษค่ะสำหรับคนที่แบบมีคู่แล้วนะคุณรู้อยู่แล้วว่า ว่าคุณควรที่จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้แต่คุณยังหาทางออกไม่ได้ นะคะแต่คุณยังไม่เลือกไงไม่เลือกที่จะเดินออกมานะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ ที่แบบที่เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนโสดอะคนโสดอะคุณค่อนข้างที่จะหวงตัว นะคะหวงตัวแล้วยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครนะคุณยังมีความสุขกับชีวิตของคุณอยู่แล้วบางคนนะคะ Instinct ขึ้น High Priestess ขึ้นเนี่ยคุณเป็นคนที่ มีเซนส์แล้วก็มีคนดูแลดีอยู่ถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือคนของคุณเนี่ยคุณจะรับรู้ได้ทันทีเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็นการยากสำหรับคนโสดที่จะเลือกรักใครสักคนหนึ่งที่แบบ ที่เขาจะเข้ามาในชีวิตแล้วถ้าเขาไม่ดีคุณก็จะไม่เอาอ่ะ นั่นแหละเนาะแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบแยกกันอยู่เพราะว่าต่างคนต่างจะอยู่ในช่วงของการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็ในเรื่องของจิตวิญญาณในด้านของจิตวิญญาณเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นคู่สามีภรรยากันนะคะแล้วจิตวิญญาณของแต่ละคนอ่ะมันโตไม่พร้อมกันมันอยู่ในมันอยู่ต่างระดับกันคนนึงอยู่สูงกว่าคนนึงอยู่ต่ำกว่าค่ะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนาะมันจะทะเลาะกันค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วมันก็จะเป็นเรื่องยากที่จะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะคุยกันรู้เรื่องได้จริงๆก็คือ หนึ่งคุณจะต้องอยู่ในพื้นฐานปรับระดับมาเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันได้ เพราะบางคนนะคะมันไม่ใช่แค่คุยกันไม่รู้เรื่องอย่างเดียวนะ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันนอนด้วยกันแล้วมันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกร้อน มันรู้สึกแบบ มันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เข้ากันไม่ได้อะ เพราะว่าจิตวิญญาณของคุณและเขาโตไม่พร้อมกันไงคะ ถ้าเกิดว่าจิตวิญญาณของคุณและเขาว่าโตไปพร้อมๆกัน หรือว่าอยู่ในสถานะของความรัก ความรักอะที่มีความรักเหมือนเหมือนกันเท่าๆกันอะมันจะอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนหนึ่งเครียดเรื่องงานเรื่องเงิน อีกคนหนึ่งพัฒนาจิตวิญญาณอะ ขึ้นขั้นสูงแล้ว มันจะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ยิ่งจิตวิญญาณขั้นสูงเท่าไหร่อะร่างกายก็จะเปราะบางเท่านั้น แล้วก็จะเซนซิทีฟกับพลังงานมาก แล้วพลังงานของคนที่เป็นคู่ที่เป็นพลังงานจิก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 อะพลังงานแบบ พลังงานจิกจิกพลังงานที่โดนไปแล้วมันยุบยิบยุบยิบอะค่ะ แล้วมันทำให้รู้สึกร้อน มันช็อตเหมือนไฟช็อตอะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ พลังงานที่ที่จะทำให้อยู่ด้วยกันได้ก็คือพลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งความเข้าใจ นะคะ แล้วก็พลังงานแห่งการที่แบบไม่จับผิดกันอะ นั่นแหละมันถึงจะทำให้อยู่ด้วยกันได้ นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ เก็บไพ่นิดนึงเนาะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำคะ ขอไพ่แนะนำให้ชาวธาตุน้ำหน่อยเนาะ Complacency นะคะ Balance นะ Instinct Vanity นะคะ เดี๋ยวจัดไพ่ใหม่กันเนาะ โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะ อย่าไปแบบอย่าไปกังวลอะไรมากมายนะคะ Keep balance ของตัวเองก็คือกลับมาอยู่ที่ตัวเองก่อนนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวจะแย่เลวร้ายแค่ไหนอะไรยังไงนะ ให้กลับมาอยู่ที่ตัวเอง เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง คุณน่ะสัญชาตญาณดีอยู่แล้ว แล้วเทพประจำตัวคุณรักษาคุณดูแลคุณดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรู้ได้ว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปนะคะขอให้คุณนะคะทำตามสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ทำตามใจของตัวคุณเองว่าเออวิธีนี้คุณอาจจะถามคนนู้นคนนี้คนนั้นมาแล้วนะคะ ถามมาเยอะมากๆเลย แต่เมื่อถึงเวลาจุดๆหนึ่งแล้ว คุณจะต้องเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองว่าใคร หรือสิ่งไหนที่คุณควรจะทำจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ร้อยคนก็ร้อยคำแนะนำเนาะ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะคะ คุณจะต้องเลือกตามสัญชาตญาณของตัวคุณเอง อย่าเศร้าโศกเสียใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่าไปเศร้าโศกถึงแม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดของตัวคุณเองอะ คือคุณจะต้องให้อภัยตัวเองให้ได้ แล้วก็ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ได้ ถ้าคุณให้อภัยตัวเองได้นะคะ คุณจะถูกปลดปล่อยระดับจิตวิญญาณของคุณจะสูงขึ้น เมื่อระดับจิตวิญญาณคุณสูงขึ้นเนี่ย คุณจะทำอะไรคุณก็จะสำเร็จทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และใน เอ่อ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ของความรักสามเศร้า ถ้าคุณตัดสินใจทำอะไรให้ทำอะไรไปแล้วเนี่ย ก็ขอให้คุณ balance และ comprehensive ก็คือรักษา balance รักษา รักษาสภาพของสิ่งที่คุณมีไว้ให้ได้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุดและให้อภัยตัวคุณเองให้อภัยทุกคนนะคะ แล้วก็อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจก็อย่ากลับไปทำมันอีกนะคะ เพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีให้แก้ตัวกับเรื่องเดิมๆหลายครั้งนะ มันอาจจะแบบเออลืมแต่ว่าคนที่เขาจำอะค่ะ คนบางคนนะคะในเรื่องของความรักสามเศร้าเนาะ ถ้าเขายึดมั่นศรัทธาในความรักเดียวนะคะ คุณอย่าลืมนะคะว่าศรัทธากับความรักเนี่ย ถ้าเกิดสูญเสียความรักไปมันแย่แล้วใช่ไหมคะ แต่สูญเสียศรัทธามันคือมันยากกว่าความรักอีกนะ มันคือมันแย่กว่าความรักอีกนะ มันคือทั้งชีวิตของเขา เขาศรัทธาในสิ่งนี้ เขาคิดว่าสิ่งนี้มันจะไม่ทำร้ายเขา ถ้าเกิดว่ามันเผลอทำร้ายไปแล้วอะ มันเป็นการยากที่เขาจะกลับมายืนอยู่ในจุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะให้โอกาสคุณได้แล้ว ที่จะแบบให้โอกาสให้คุณได้ปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วอ่ะ ก็ขอให้คิดซะว่าโอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้จากเขาแล้ว เพราะว่าการเสียศรัทธามันไม่มีใครเสียศรัทธา กับอะไรอะไรได้บ่อยๆหรอกค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสติแล้วนะคะ ก็ขอให้กลับมายืนอยู่ในจุดของตัวเอง แล้วก็อย่าคิดนะคะว่าการที่คนคนนึงอ่ะ เอ่อ ไม่ออกไปมีคนอื่น เป็นเพราะว่าเขาเชื่อในศาสนา เขาเชื่อในศาสดา ไม่ใช่ค่ะ เขาแค่ศรัทธาในความรัก เขาแค่เชื่อว่าคนที่เขารักจะไม่ทำให้เขาเสียใจ เขาแค่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขารักเดียวใจเดียวแล้ว เขาจะต้องเจอคนที่รักเดียวใจเดียวแล้วมีเขาคนเดียวไม่นอกกายไม่นอกใจเขา เหมือนกับที่เขาทำในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอะค่ะ ศรัทธามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าสูญเสียไปแล้วมันยากที่จะกลับคืนมา ไม่ว่าในจุดไหนอะไรก็แล้วแต่นะ จัดการมันให้ดีนะคะ อย่าใช้ การให้อภัยของเขาอะเป็นการแก้ตัวและทำในเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆอีก เพราะว่าครั้งต่อไป มันจะไม่มี นะคะ โอเค นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยสติปัญญาและความเด็ดขาด เมื่อตัดสินใจอะไรชัดเจนแล้วก็ขอให้มันชัดเจน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวจริงๆ ไม่ใช่แค่ ทำไปให้มันจบสิ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไงในอนาคต แล้วไปปักธูปสาบงสาบานอะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันมีนะ instinct นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ถ้าไปจุดธูปสาบานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแล้วเนี่ย คุณจะต้องรู้ว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับสถานการณ์นี้นะคะ จัดการต้องเด็ดขาด ถ้าบอกให้เด็ดขาดคือจบต้องจบ ไม่ว่าเขาจะแบบมาในรูปแบบไหน มารยาในรูปแบบไหนที่แบบทำให้คุณรู้สึกผิด ทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนเลวนะคะ คุณก็ควรที่จะคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันไม่เท่ากับการที่คุณทำลายคู่ครองของคุณที่คุณเลือกมาตลอดชีวิต ทำร้ายความรู้สึกความศรัทธาใน ของคนที่มีรักเดียวและซื่อสัตย์กับคุณคนเดียว นั่นแหละค่ะ คือความที่คุณจะต้องแคร์ให้มากกว่าว่า มันจะเกิดอะไรต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย